สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจูนสุราษฎร์ออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาพบกับตัว Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ไทเทเนียมปี ยี่สิบสาม กับไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ กับราคาแค่ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของตัว Ford Everest ของเราวันตัวนี้มีอะไรให้เราบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะ ด้านหน้าที่เราเห็นได้ชัดเจนนะคะ กับไฟค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟลูกแก้ว แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มีไฟ running daytime นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ และตัวนี้นะคะยังมีในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็คือครบครันนะคะ และเป็นสายดุดันต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้ของเราได้ล้อขนาดใหญ่ยางใหม่สี่เส้น และเป็นแม็กมาจากศูนย์ฟอร์ดเลยค่ะนะคะ ค่ะ และมาดูในส่วนของภายในของเรานะคะ ว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างค่ะ มาในส่วนของประตูด้านข้างเลยนะคะข้างคนขับนะคะ ตัวนี้เราเห็นได้ชัดเจนค่ะว่าตัวนี้ของ Ford นะคะ จะมีในส่วนของการปลดล็อกที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นการใช้งานง่ายมากๆค่ะ และใช้งานสะดวกสบาย และในส่วนของการเปิดในส่วนของตัวประตูคนขับ หรือประตูคนนั่งข้างนะคะ จะเป็นการเปิดแบบใหม่นะคะ ซึ่งไม่เหมือนกับรูปแบบอื่นๆนะคะ เหมือนที่เราเห็นจะเป็นการดึงปกติ ตรงนี้จะเป็นการสอดมือแล้วก็กดได้เลยนะคะ มาในส่วนของตัวปุ่ม Push Start นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะใช้งานง่ายมากๆค่ะ โดยการแค่พกกุญแจนะคะ แล้วเราเหยียบเบรกก็คือสามารถสตาร์ทได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องหากุญแจหรือต้องหาหรือเสียบกุญแจเพื่อทำการสตาร์ทนะคะ ค่ะ และมาในส่วนของตัวหน้าจอของเรานะคะ หน้าจอของเราค่ะจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะคะ ที่ลืมการคาดสายเข็มขัดนิรภัย หรือปิดประตูไม่สนิท ตัวนี้ก็สามารถแจ้งเตือนให้เราได้ระวังนะคะ ในส่วนของการใช้งานการขับรถนะคะ แจ้งเตือนหมดเลยค่ะตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเหยียบคันเร่ง เวลาก็คือตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์และดูง่ายมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ซึ่งสามารถปรับเสียงลดเสียงหรือรับสายวางสายของเราได้บนพวงมาลัยของเราค่ะ ถัดมาข้างๆจะพบหน้าจอขนาดใหญ่ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถดู จี พี เอส นำทางหรือฟังเพลงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้จุใจเต็มตาเลยค่ะ และตรงนี้นะคะยังสามารถปรับในส่วนของตัวแอร์ได้ค่ะ แยกโซนซ้ายขวาได้เลยนะคะ และตัวนี้นะคะถัดมาค่ะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ มาก ๆ และตัวนี้จะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าออโต้นะคะ และตัวนี้ยังสามารถตั้งค่าการขับได้นะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัว โฟร์วินค่ะ ค่ะ และมาในส่วนของตัวเบาะของเรานะคะ ตัวนี้ของเราเป็นเบาะหนังนะคะ และปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะของเราตัวนี้ปรับในส่วนของตัวไฟ หรือจะเป็นการปรับในส่วนของตัวซันรูฟ ตัวนี้ได้ถึงด้านหลังเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นการปรับซันรูฟนะคะ ปกติมันจะได้แต่ช่วงหน้าแต่คันนี้ให้ได้เต็มตาเลยค่ะ ได้ถึงด้านหลังเลยนะคะ และมาในส่วนของตัวแอร์นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแอร์ทั่วคันนะคะ เย็นไปถึงด้านหลังเลยค่ะ และมาดูกันในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังนะคะ ก็สามารถใช้งานกันง่าย ๆ เลยค่ะ แค่ลูกค้านะคะ จิ้มไปที่รีโมทนะคะ ตัวนี้ก็จะทำการเปิดในส่วนของตัวด้านหลัง อัตโนมัติค่ะ และในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ใช้งานในส่วนของการ ทุกของนะคะ เราไม่ต้องการเจ็ดที่นั่งค่ะ เราสามารถ ปรับในส่วนของตัวเบาะนั่งได้นะคะ แค่จิ้มอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องไปพับหรือเก็บนะคะ เราทำการกดเราทำการจิ้มก็จะเป็นการพับเบาะที่นั่งโดยอัตโนมัติ หรือถ้าสมมติว่าต้องการนั่งนะคะเจ็ดที่นั่งเราก็จิ้มขึ้นมานะคะ ให้เบาะมัน เลื่อนขึ้นมาอัตโนมัติได้เลยจ้ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ น้องจูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ